โอ้ย มีสองแบบ
นี่มาทำเบอร์เกอร์นี่วางขนมปังอะไรอย่างนี้ นี่คือถาด รองน้ำมันเห็นหัวไหมมีตู้เปิด สไลด์เข้าตรงนี้ สไลด์เข้าไปล็อกปิด แล้วเอาออก สไลด์ออกมาเอาไปล้าง วิธีใส่หัวแก๊ส หัวตัวนี้ ใช้นิ้วขันก่อน พอขันด้วยตึงนิ้วแล้วใช้ กุญแจเลื่อนมาขันต่อให้แน่น ขันแค่1 ใน 8รอบเท่านั้นเอง ก็คือนิดเดียวไม่ต้องไปต้องขันหลายๆรอบไม่ประโยชน์ แล้วก็เอาหัวเนี่ย ไปเสียบเข้าถังแก๊ส ขันเข้า มีสอนชี้ให้เห็นก็ขัน